ช่วงนี้ไปติดตามการประชุมสามัญสมาชิกนะคะของหอการค้าจังหวัดสงขลาค่ะ หอการค้าจังหวัดสงขลาจัดประชุมใหญ่สามัญสมาชิกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมเลือกตั้งคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดสงขลาชุดใหม่ บริหารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สมัยที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ที่โรงแรมนิวซีซั่นสแควร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา หอการค้าจังหวัดสงขลาจัดประชุมใหญ่สามัญสมาชิกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายทรงพลจังสิริวัฒนธรรมรงค์ประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาเป็นประธาน มีคณะกรรมการและสมาชิกหอการค้าจังหวัดสงขลาเข้าร่วม ในการประชุมมีการรายงานกิจกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ดำเนินการไปแล้วกว่า สองร้อยยี่สิบหก กิจกรรม ทั้งด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ พัฒนาด้านการท่องเที่ยว ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล และนวัตกรรม การขับเคลื่อนเศรษฐกิจ บี ซี จี รวมถึงด้านการศึกษาสังคมและสาธารณสุข ทั้งนี้ตามพันธกิจต่างๆของหอการค้า คือพันธกิจที่หนึ่ง เสริมสร้างพัฒนาให้องค์กรหอการค้าเป็นองค์กรสมัยใหม่ สอง เสริมสร้างให้ภาคเอกชนในจังหวัดสงขลา เริ่มต้นปรับปรุงรูปแบบโมเดลธุรกิจดั้งเดิมสู่ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน บี ซี จี โมเดล สาม เสริมสร้างให้สงขลามีการรวบรวมข้อมูลต่างๆที่มีประโยชน์ต่อผู้ที่จะลงทุน เพื่อส่งเสริมให้เกิดการค้าการลงทุนเพิ่มขึ้นในจังหวัด
ส่วนพันธกิจที่ สี่ นะคะ เพื่อส่งเสริมกิจกรรมด้าน ไมซ์ซิตี้ ให้มีบิ๊กอีเวนต์มาจัดงานที่สงขลา รวมถึงเสริมสร้างและพัฒนาสงขลาให้มีการท่องเที่ยวแบบสร้างสรรค์ ห้า เสริมสร้างและพัฒนาให้จังหวัดสงขลาเป็นเมืองแห่ง Medical and Wellness หก เสริมสร้างให้ภาคเอกชนมีการนำเอาเทคโนโลยีตามเทรนด์สมัย ซึ่งเป็นเทรนด์สมัยใหม่มาใช้ให้เกิดประโยชน์ และพันธกิจที่ เจ็ด เสริมสร้างความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในพื้นที่มาเชื่อมโยงธุรกิจให้เกิดประโยชน์ และมุ่งเน้นการทำธุรกิจด้วยบรรด้วยบรรษัทภิบาล มีความรับผิดชอบต่อสังคม ให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลัง นอกจากนี้มีการพิจารณาการรับรองงบการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการพิจารณาแก้ไขข้อบังคับหอการค้าจังหวัดสงขลา รวมไปถึงการดำเนินการเลือกตั้งคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดสงขลา ประจำปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สมัยที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วย